ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่หมอจะเปิดดวงรายวันประจำวันที่ 17 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 นะคะ ก็เลือกไพ่ในใจเลยว่าจะเลือกใบที่ 1 ใบที่ 2 หรือใบที่ 3 พี่หมอจะเปิดให้ 3 ใบนะคะ ไพ่ใบไหนที่คุณเลือกนั่นจะเป็นดวงของคุณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวมาดูเลยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรกไพ่บอกวันนี้คุณรอคอยเงินได้เงินค่ะ มีข่าวดีวันนี้ได้จับจ่ายใช้สอยเงิน และได้ใช้จ่ายในสิ่งที่คุณอยากได้นะคะ เป็นพลังงานที่ดีเลยค่ะใบแรกนะคะ ใบที่2ค่ะ พลังงานบอกว่าวันนี้ความรักดีมากๆ การงานดีมีข่าวดีเรื่องงานค้าขายดีเลยนะคะ ความรักนี่ตกลงเจรจาอะไรกันหรือต้อง หารือหรือปรึกษาอะไรกันคือสำเร็จเป็นไปอย่างที่คุณต้องการนะคะ มีความคิดเห็นตรงกันเลยทีเดียววันนี้ ใบที่3ค่ะ ใบที่3ว่าวันนี้นะคะ คุณอาจจะได้พบเจอเพื่อนเก่าๆนะคะ หรืออาจเจอการพบปะสังสรรค์คนที่คุณเคยรู้จักและกลับมาเจออีกครั้งและรู้สึกว่าดีต่อใจมากๆนะคะ และก็อาจจะมีเรื่องข่าวดีเรื่องการงานเข้ามาด้วยนะคะไพ่3ถ้วยเนาะค่ะ ก็สำหรับพลังงานไพ่3ใบพี่หมอเปิดไปแล้ว ใครรับพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับพลังงานนี้นะคะ ขอให้วันนี้ทุกคนมีแต่ความโชคดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ